ไปแม่ไปแม่ทางเมือแม่แน่ไปยังหานะ ลงมาเมือ ทางเมือเดียวเนี่ย
โอ้
ย่างแม่ย่างแม่บ่จักว่าทางเมือเหมือนฮะ
ว้าวพังครัวขนาดเนาะ
แม่จะแซ่บไปรอทางเมือเหมือนฮะ
คือว่าพังครัวแม่งัวนี่
เอาคนเลี้ยงได้ไหมเจ๊เจ๊โอ้ยตายปักแขก ไปแม่
คนเลี้ยงก็มาแหละคนเลี้ยง
ไปยัง
เอาคือฟังคนแท้คน
ทางเมือหอย
คือฟังคนแท้ล่ะ
มันไม่ฟังไม่ได้มันย่านไม่แทรกกับมีดกับเป็นยัง
ใส่คนเลี้ยง
คนเลี้ยงอยู่นี่ค่ะ แดดมากเลย
ว่าวัวกี่ตัวจ๊ะ
ตัวร้อนนับเอาเอง
ถึงร้อยบ่
ไม่ถึง นับเอาเองอยู่ที่บ้านสาม
ห้าสิบ ห้าสิบ
บ่ฮอด นับไปแค่จะฮอดหา เอาปลาข้างในนับจ้ะ ไปเมื่อเมื่อทางเมื่อ ทางเมื่อเด้อทางเมื่อเด้อ
เศร้าสองเศร้าสอง
ฮะ
เศร้าสอง
แม่นบ่
เท่าไดสั่น
มั่นใจ
จักแล้ว
มั่นใจว่าสาวสองเจ้าขายเนี่ย
บ่เห็น
สาวสามสาวสี่สาวห้าอยู่นั่น
สามสามสี่สามห้า โอ้อยู่นี่เศร้าสองเฮ้ยอยู่เฮือนสามตัวก็เป็นเศร้าห้าเลยเนาะ เออ
ไปเมื่อเมื่อทางเมื่อ
เอาเฉพาะอยู่ในนี้นะเฉพาะอยู่ในนี้ ขายขายแล้วบ่ขายแล้วบ่ปีนี้ เธอจะ
ใครยังที่เจ้าอยู่บัก
เธอขายหรือยัง
นักข่าวหายังยังยัง
ถ้าเธอขายเธอบอกเลยนะ
ทำไม